พะโล้จ้าพะโล้ พะโล้คากิ กับหมูสามชั้นนะคะ คลิปนี้มีกลิ่นนะคะ <laughs> หอมหอม พอดีว่าหาหม้อใบใหญ่ไม่ทันค่ะ เลยใช้กระทะใบใหญ่แทน หาไข่เป็ดไม่ได้นะคะ ก็ใช้ไข่ไก่เหมือนเดิมค่ะ ต้มไข่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ตักน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ แช่ไว้เลยนะคะ แล้วค่อยปอกเปลือกทีหลัง คากิกับสามชั้นที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ไข่ที่แกะเสร็จแล้วนะคะ เครื่องพะโล้ค่ะ รากผักชีนะคะ ขาดไม่ได้เลย เกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอาคากิลงไปทอดเลยค่ะ ทอดแค่หนังน้องตึงเหลืองพอประมาณนะคะ แล้วก็พลิกอีกด้าน ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบเพราะว่ากระทะเราใบเล็กนิดนึงค่ะ ทอดไปเพื่อเวลาต้มจะได้หนังไม่เละนะคะ จะได้นุ่มๆฉ่ำๆเด้งๆเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้รอเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคั่วเครื่องให้หอมนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ เคี่ยวจนกว่าน้องจะเปลี่ยนสีแล้วก็หอมพอประมาณนะคะ แต่อย่านานนะ เดี๋ยวจะไหม้ได้ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามความชอบเลยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงค่ะ แล้วก็ซอสหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยเครื่องที่เราคั่วไว้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนนิดนึงค่ะ โคเลโคเล เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่คากิที่เราทอดเมื่อสักครู่อะค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆทยอยลงไปนะคะ ให้ทั่วก้นหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ต้มนะคะ ที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้ว ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนิดนึง ระหว่างนี้นะคะก็ค่อยๆตักฟองออกค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆพอประมาณนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มปิดแก๊สแล้วก็พักไว้1คืนนะคะ พะโล้ทำวันนี้ต้องทานพรุ่งนี้ค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ตุ๋นต่อเลย พอเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็ลดไฟ แล้วก็โรยผักชีได้เลยค่ะ หอมมาก น่าทานไหมคะทุกคน ไว้ไปลองทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ทำทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะ บ๊ายบาย